EP 7 เทคนิคลับในการชวนคนแต่ละอาชีพมาเป็นตัวแทน แต่ละคนความคิดความชอบไม่เหมือนกัน ออนไลน์ใช้มือถือในการติดต่อ ใช้โพสต์นี้คุยกับใคร ผ่านรูปภาพและข้อความที่เราเขียน ความมุ่งหวังของคนทำงาน การที่แต่ละคนมีความสุขในการทำงาน แล้วไม่อยากมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ก็เพราะว่า 1. รู้สึกเป็นงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี 2. ผลตอบแทนคุ้มค่า 3. ได้งานเหมาะกับความรู้ความสามารถ 4. เพราะเข้ากับทีมงานและเพื่อนร่วมงานได้ 5. ก้าวหน้าตามลำดับ 6. มีความสุขกับงานที่ทำ 7. มีที่ยืนอยู่ในองค์กรนั้นแล้ว นี่คือความต้องการของคนต่ออาชีพของเขา ปัญหาก็คือจะนำเสนออย่างไรให้ตรงกับสิ่งที่ผู้มุ่งหวังต้องการ แต่โดยหลักการแล้ว การที่เราจะมอบโอกาสในการสร้างทีม ก็คือการพูดถึงความฝัน ความมั่นคง มีเวลาแน่นอน พูดถึงแผนการตลาดจุดขายของสินค้า และภาพลักษณ์ของแบรนด์ นำเสนอให้ตรงกับความฝันของเขา จะนำเสนออย่างไรให้ความฝันของเขาเป็นความจริง แผนการตลาดหรือแผนผลตอบแทนเนี่ยตอบสนองความฝันของเขาได้ไหม ถ้าเขาจะทำงานให้สำเร็จ คุณมีความรู้อะไรไปสนับสนุนเขาได้ หรือมีแผนอะไรรองรับ สินค้าของคุณมีจุดเด่นอย่างไร คนที่สนใจในธุรกิจออนไลน์หรือขายตรง มีความแตกต่างกันในหลายๆด้าน ทั้งทางด้านรสนิยม วิถีชีวิต อารมณ์ ความรู้สึก ความเชื่อ ความชอบ โดยเฉพาะคนที่เรียนมาเฉพาะด้านหรือทำอาชีพต่างๆมาก่อน การชวนที่สอดคล้องกับความสนใจ ปัจจัยก็คือ 1. รู้ข้อมูลบุคคล 2. รู้ความสนใจ 3. รู้ความสามารถ 4. รู้วิธีชวนหรือจูงใจด้วยจุดไหน การชวนคนแต่ละอาชีพ 1. พนักงานประจำกับลูกจ้าง สื่อสารถึงแรงกดดันจากการทำงาน สภาวะกดดันทางเศรษฐกิจ จำได้ไหมได้ขึ้นเงินเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ มีความสุขกับเงินเดือนนี้อีกกี่ปี เมื่อไหร่เขาจะถีบคุณ การแสวงหาโอกาสสร้างความมั่นคงในชีวิต อยู่นิ่งๆได้กี่เดือนถ้าตกงาน ปัจจุบันนี้ยังติดคุกอยู่ 8 ชั่วโมงหรือเปล่า 2 พ่อค้าแม่ค้า ฝนตกก็ต้องเก็บแผง มีร้านเซเว่นมาเปิดใกล้ๆ มาทำธุรกิจออนไลน์กันเถอะ นี่เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพของคุณเอง 3 เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เป็นการได้ช่วยเหลือคน ใช้ฐานข้อมูลเดิมของลูกค้าในการทำธุรกิจ คนรวยจะเป็นสะพานเชื่อมให้เราเข้าถึงลูกค้าชนชั้นกลาง 4 คนที่เคยล้มเหลว นี่คือทางเลือกใหม่ที่น่าลอง ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอความเสี่ยง ใช้ประสบการณ์และเงินลงทุนมาทำงาน รู้ว่าทำอย่างไรจึงไม่ล้มเหลว 5 แม่บ้าน มีเวลาว่างเยอะ แต่ตัวเองไม่รู้ มีแม่ค้าออนไลน์หลายคนที่สำเร็จได้แม้เป็นแม่บ้าน 6 ไม่ชอบงานขาย สินค้ากับแผนการตลาด เปลี่ยนอาชีพเขาได้อย่างไร เป็นการหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ผู้คนไปมอบให้กับคนเห็นโอกาส 7 คนที่รักในอาชีพของตัวเองอยู่แล้ว หางานที่เป็นเจ้านายตัวเอง เพิ่มรายได้อีกกระเป๋าโดยทำควบคู่กันไป 8 คนที่ปลดเกษียณอายุแล้ว ลดความเปล่าเปลี่ยว ได้ฝึกสมอง ได้ช่วยเหลือผู้อื่น 9 คนที่พูดไม่เก่ง เริ่มฝึกได้ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง ของดีระบบใช้ได้ แค่รู้ว่าอะไรควรพูด ไม่ควรพูด 10 ข้าราชการครู เป็นต้นแบบให้ลูกศิษย์ในด้านการบริหารเวลา นำอาชีพครูมาสร้างประโยชน์ยิ่งขึ้นไปอีก ในการฝึกสอนทีมงาน ขอสำเนาบัตรประชาชนและหน้าบุ๊กแบงค์ด้วยนะครับคุณครู อยากสมัครกดที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้ คนทุกอาชีพอย่าไปตัดสินว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ สามารถสื่อสารกับเขาได้หมด เล่าเรื่องและสื่อสารผ่าน Facebook ให้เขามาร่วมงานกับเรา มีงานมีเงิน มีเวลาอยู่กับครอบครัว ทุกอาชีพต้องการโอกาสที่ดีในชีวิต วันนี้คุณชวนใครมาร่วมทีมธุรกิจออนไลน์ของคุณหรือยัง